เอาละครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม
ฮาวาอี้มาร์ค
Payday นะฮะกับผม Children Gamer และ
อ่า
พิตตี้เคียว แล้วก็
พี่เขียว
อะไรไม่รู้สีชมพู นะฮะ <laughs> เป็นพี่โบ๊ทกับพี่อะไรวะ
อะไรก็ไม่รู้สีชมพู
พี่ก๊อฟนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเจครับ
วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเก็บการ์ดให้มันไวๆใน Payday 2 นะฮะ ก็เปลี่ยนหน้ากากก่อน เพื่อความเท่ มา เริ่มเลยไหมอ้าวไอ้เหี้ยยังไม่ได้เลือกด่าน
แบบนี้
เลือก
ยังไม่เลือกเฉยเลย
ด่านนี้นะนี่ฮะ for store นะแบบนี้ โอเค
บอส
ปรับเป็น overkill นะฮะ เพื่อความโหด
บอส
ว่าไง
ขั้นสุดท้ายแล้ว
เออ
กลับ เดินชิงกันด้วย
นะผมก็รอเขาสักครู่ เดี๋ยวชุดพี่ชุดใจเย็น โอเค
หรือ คอสเพลย์ไง
อ๋อโอเค
หน้ากากใครอย่างนี้ใครจะไปกลัววะ
มีด้วยหัวพิตตี้เคียว พิตตี้เคียวใส่ชุดเกราะเว้ย เพิ่งเคยเห็น
มาปล้นซะน่ารักเลย
<laughs> นี่มาปล้นหรือมางานคอสเพลย์นะโอ้
อ๋อหลงงานนะตอนนี้หาทางเข้างานไม่เจอ
เดี๋ยวมันมีงานปล้นเหรอ
มีงานปล้นด้วย
งานปล้นแห่งชาติอย่างนี้เหรอ
ไปไปหารถไฟ BTS ไป
ไป
เฮ้ยไม่มีคนเข้าร้านต้องรีบทำ
โอ้โห เอาเลยเพื่อน
นี่นะวิธีทำก็มานั่งข้างๆตู้ ATM แบบนี้นะ แล้วก็ใช้ jammer นะฮะผม เฮ้ยไม่มีคนเห็น <laughs> แล้วก็ถ้ามีเพื่อนอีกคนนึงก็เอาเพื่อนอีกคนนึงนะฮะมาไอ้นี่นะฮะไปปลดล็อกประตูตรงนั้นนะเพื่อความว่องไวนะ มัดด้วยมัดมัด <laughs>
แหม ก็อย่าเขามานะฮะ
เสร็จแล้วพี่ ไว้เมื่อไหร่โอ้โห แล้วเราก็ต้องเอาหน้านะฮะจอตู้ ATM ไว้อย่างนี้นะจนรถมาแล้วก็รอไป ระหว่างนี้ทำอะไรก็ได้ อย่างเช่น
ตามมา
ตู้เป็นชาวร็อก
ต้มมาม่ากินก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่
ตามมาคุณหนู
ต้มมาม่ามา2 นาทีพี่ เอ้ย3 นาทีไม่ใช่2 นาทีดิ
เอาเหรอ
อันนี้ไม่ใช้เวลา 1 นาที
บอกให้ตามมามุเอาหัวมุดกำแพงทำไม
<laughs> น่าสงสารเขานะครับ
นอนลงโอเค
ไอ้ก๊อฟไอ้ที่มึงจับมาเนี่ยพ่อมึงนะ
กำ เอ้ยขู่มันเนี่ยนี่
เฮ้ย
หยาบคายที่สุด
นะ
โถ่เราอยู่เฉยๆเรามีหน้าที่อยู่เฉยๆเลย
ว่า โอเคโอเค
นี่อยู่เฉยๆแล้วเนี่ย เห็นเดินไปเดินมา
อยู่เฉย
เดี๋ยวหน้าเขาน่ารักไว้ตัว
เหมือนจะน่ารักนะ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะแตง
เดี๋ยว
หน้าตาแบบมองแววมากเลยอ่ะจุ๊บทีดิ
เอาดิจุ๊บ
<laughs> จุ๊บก็ไม่ตรง
น่าเกลียดอ่ะ
<laughs> ดูเงาสองคนนั้นนะครับ โอ้โห เวลาที่ hardcore ที่สุด อ้าวยังไง
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้น ดึงดาวไอ้ดึงดาว โอ้โห ท่าเต้นกำลังฮิต ไม่ใช่ละ
ดึงดาว
ขอให้รถไม่มาทางนั้นนะครับ
หมอไป
เฮ้ยมาทางนี้ดิ
เยี่ยมที่สุด รถมันจะมีมาสองทางนะ ก็คือทางนั้นกับเดินออกนอกร้านไปจะเป็นทางนั้นนะฮะ เดี๋ยวเขายังไม่เห็นใจเย็น เราอยู่ตรงตู้ ATM
ถือปืน หนูถือปืนทำไมหนูรับไม่ได้
ขับไม่ได้ เป็นอะไรที่ hardcore ฟุดฟุด เอาผัดกันขึ้นผัดกันลงแล้ว
ห
เฮ้ยไอ้คนใส่แว่นเอาเงินมา
น้าตลก
เอาเงินมา นี่มีไถ่ตัง
มาปล้น
เดี๋ยว
กันด้วย
นี่มึงปล้นกันเองเลยเหรอวะ
ให้ได้ให้ไปแล้วฮะ
เฮ้ยเราก็ต้อง
นี่กูเพื่อนมึงนะ
<laughs>
จ้างแม่งไม่สน
ไม่สนด้วย
โอ้ยโหดร้ายอ่ะ
โหดร้ายที่สุด
เดี๋ยว
นะ
ไอ้คนขับรถตู้มันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เลยตรงไหนหลงทาง
<laughs> สงสัยลืมพวกเราแล้วมั้ง เฮ้ยมาปล้นด้วยกันเนี่ยอย่าลืมเราสิ
เดี๋ยวสงสัยไปคลองถม
มายังเอ่ย
กำลังจะมา
ทางไหนเอ่ย <laughs>
ทางไหนว่า
ถ้ามันมาทางนู้นก็ดี ถ้ามันมาทางนั้นก็ดี
โอ้ยเหมือนว่ารถไฟแผน
แต่ถ้ามันมาทางนี้มันจะดีมากเลย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
จอ
มันวิ่งไปเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่
ทะลุ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
นี่นะ มันเป็นการ stealth แบบ hardcore นะไม่มีใครเห็นด้วยเป็นไง ว้าว แล้วเราอย่าเพิ่งขึ้นรถ เรามาเป็นชาวล็อกกันสักแป๊บหนึ่ง ว้า
สนุกไหม
<laughs> ไปไปไปขึ้นเถอะ โอ้โห คนเห็นเต็มเลย
โอ้ยเริ่มเห็นแล้ว
ก็เอาเหรอ
ใครเขายิงอ่ะ นี่คือผลที่ได้นะผม ก็อันนี้ก็จะเป็นตังค์ นะฮะ
ใช่ใช่
ก็ได้เยอะอยู่นะครับผม ก็ตาหนึ่งตกไป100,000นะฮะ ใช่ไหมวะ ใช่มันต้องใช่
แสนสี่
140,000นะครับผม
แบบไปยาว
กับ EP ด้วย
ก็ XP นะ ถ้าไม่เล่นเล่นหลายๆรอบนะฮะ มาถึงก็จะประมาณสักแสนกว่านะฮะ ถ้าเล่น overkill แต่ถ้าเล่นไปหลายๆรอบแล้วเนี่ย มันจะติดลบเยอะมาก อันนี้พูดตรงๆเลย
เล่นเยอะด้วยแล้วเนี่ย
เราจะมาเลือกการ์ดกันนะครับผมก็ เลือกการ์ดเสร็จก็
ๆเชื่อใจนะโอ้โหเขาจะเลือกใบแรกแล้วอ่ะ
นั่นแหละ ก็จะกด นั่นแหละ ได้สีมาอีกแล้ว อยากได้หน้ากากมากเลย บอกตรง
โอ้หน้าแล้วนะ
<laughs> ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ
วิ่งหนีก่อน
โอเคได้แล้วโอ้
โอ้โหโดโคตรหนัก
นี่คือข้อผิดพลาดของการวิ่งไม่ทันนะเมื่อกี้ <laughs> เริ่มรอบใหม่อะวิ่งไม่ทัน
วิ่งไม่ทันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
เลยโดน escape มา
เอามายิงแล้วก็วิ่งหนี
ใช่ โดนโทรทันนะ อย่าให้มันโทรศัพท์ทันพอ มันกำลังโทรเนี่ยได้อยู่ โอ้ยต้องรอรถใหม่ โอ้ย เสียเวลาจริงๆ
เดี๋ยวใครขับมาวะเนี่ยอ๋อมีคนขับอยู่อ่ะดิ
โอ้โอเคนะ <laughs> ผมก็จบแล้ว โอเค
ดูเงินดูเงิน
ที่จะมาบอกก็แค่นี้นะผม เผื่อใครแบบ ไอ้นี่ไง ไม่ทันไง โอเค